ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2024 ดูบอลสดฟรีทุกนัดทุกลีก พร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ที่เว็บไซต์ดูสด .com ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ หรือหึงปีศาจแดงทาบเดวิดแผน 2 แทนเซิร์กซี รายงานข่าวจากเดลิเมลเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สนใจแค่เฉพาะตัวโยชัวเซิร์กซีเท่านั้น แต่ยังติดต่อไปหาโจนาธานเดวิดหัวหอกทีมชาติแคนาดาของสโมสรลิวอีกคนด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่ายูไนเต็ดเปิดฉากการเจรจากับหัวหอกโบโลญญาที่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 33.8 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามรายงานเพิ่มเติมล่าสุดจากเดลิเมลเปิดเผยว่านอกจากศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วทัพปีศาจแดงได้ติดต่อไปหาเดวิดอีกคนเพื่อไว้เป็นอีกตัวเลือกสำหรับสโมสรนะครับโดยแข้งวัย 24 ปีถูกพิจารณาเป็นแผน 2 หลังจากที่โอลิเวียเลตองประธานของริวออกมายืนยันว่าเดวิดสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเหลือสัญญากับสโมสรแค่ 1 ปีเท่านั้นโอกาสที่ยูไนเต็ดจะคว้าตัวเดวิดถือว่าไม่ง่ายนักเนื่องจากมีเพื่อนร่วมทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างแอสตันวิลล่าท็อตแนมฮอตสเปอร์และเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้เช่นกันนะครับแต่สิ่งที่ยั่วยวนใจก็คือค่าตัวของเดวิดที่ถูกกว่าเซิร์กซี่โดยคาดว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นตามสัญญาที่เหลือแค่ 1 ปีนอกจากนี้เดวิดทำไปแล้ว 26 ประตูจาก 47 นัดในฤดูกาลล่าสุดและทำไป 84 ประตูจาก 183 นัดตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ค้าแข้งให้กับลิวนะครับซึ่งเขาทำประตูมากกว่าเซิร์กซีหัวหอกในวัย 23 ปีของสโมสรโบโลญญาที่ยิงไปแค่ 12 ประตูเท่านั้นจาก 37 นัด ลิเวอร์พูลแห้ววันเดอร์มาอันทอนเลือกซบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนเยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มวันเดอร์มาอันทอนประกันหลังจอมแกร่งของฟาวเอเบสตุตการ์ดกำลังจะโยกซบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากที่เคยมีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลวอลเดมาอันทอนเซนเตอร์แบ็กคนเก่งของฟาวเอเบสตุตการ์ดตัดสินใจเรียบร้อยจะย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับก่อนหน้านี้อันทอนมีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาผู้เล่นในแนวรับคนใหม่แต่ล่าสุดโรมาโน่ก็คอนเฟิร์มผ่าน X ว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมันในวัย 27 ปีกำลังมุ่งหน้าสู่ถิ่นซิกนัลอิดูนาพาร์คของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และได้มีการตกลงสัญญาส่วนตัวกับเสือเหลืองเรียบร้อยขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็พร้อมจ่ายเงินซื้อตัวอันทอนตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ราว 22 ล้านยูโรหรือประมาณ 880 ล้านบาทสำหรับอันทอนซึ่งมีชื่อทีมชาติเยอรมันชุดลุยศึกยูโร 2024 ถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยทัพหมาขาวคว้าตำแหน่งรองแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาล 2023-2024 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ แฟนเสือใต้ยิ้มไมเคิลโอลิเซ่ตกลงสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อย ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแล้วว่าไมเคิลโอลิเซ่ปีกเนื้อหอมของคริสตัลพาเลสตอบตกลงจะย้ายไปร่วมก๊วนบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยหลังจากที่เชลซีขึ้นแท่นเป็นทีมเต็งที่จะได้แข้งรายนี้มาตลอดนะครับบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวและค่าเหนื่อยกับไมเคิลโอลิเซ่ปีกคนเก่งของคริสตัลพาเลสเรียบร้อยตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนนะครับโอลิเซ่ถือเป็นนักเตะเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็บาเยิร์นมิวนิกซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาสิงห์บลูส์ถือเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวดาวเตะจอมพลิ้วในวัย 22 ปีไปครอบครองโดยก่อนหน้านี้เดวิดออสตินผู้สื่อข่าวคนดังแห่ง The Athletic รายงานข่าวว่าเชลซีตัดใจถอนตัวจากการล่าลายเซ็นของโอลิเซ่เรียบร้อยเพราะติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อยพร้อมอัปเดตเสริมว่าตัวนักเตะตัดใจจะย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกแทนแล้วล่าสุดโรมาโน่เล่นข่าวนี้เช่นเดียวกันพร้อมกับคอนเฟิร์มผ่าน X ว่าโอลิเซ่ได้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดและตอบรับข้อเสนอสัญญาจากฝั่งเสือใต้เรียบร้อยโดยคาดว่าบาเยิร์นจะปิดดีลในการคว้าตัวโอลิเซ่เร็วๆนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวดาวรุ่งตุรกีหลังโชว์ฟอร์มแจ่มในยูโร 2024 ทีมทอล์กรายงานข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับความสนใจจะคว้าตัวอาร์ดา กือแลกองกลางดาวรุ่งทีมชาติตุรกี โดยกือแลทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับตุรกีในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันและจากผลงานดังกล่าวทำให้มีการเปิดเผยว่าเขากำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลยอดทีมขวัญใจมหาชนจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่อยากได้ตัวเขาไปเสริมทัพทางนี้ปัจจุบันแข้งวัย 19 ปีรายนี้เป็นนักเตะของเรอัลมาดริดทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุดโดยเขาลงเตะเกมลีกไป 10 นัดและยิงไป 6 ประตูนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม